สวัสดีค่ะ ชื่อแม่เจนค่ะ มาจากจังหวัดลำพูนค่ะ
คุณแม่ครับ ตอนที่คุณแม่รู้ว่าต้องคลอดน้องก่อนกำหนดตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกก็รู้สึกกังวลนะคะว่าน้องเกิดมาแล้วจะน้ำหนักจะได้ตามเกณฑ์กอหรือว่ามีความปลอดภัยกออย่างเงี้ยค่ะ ทางทีมแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาลที่นี่นะคะ เปิ่นก็ให้คำแนะนำเป็นในทางเชิงบวกนะคะ อย่างเช่นว่าเราจะต้องมีการดูแลน้องยังไงปฐมพยาบาลน้องยังไงเวลาน้องมีอาการที่มันผิดปกติอย่างประมาณเนี้ยค่ะ
หลังจากน้องพ้นวิกฤตแล้วการดูแลน้องที่บ้านแตกต่างจากโรงพยาบาลมากไหมครับ
ค่อนข้างแตกต่างมากค่ะ เพราะว่าอยู่ตีโรงพยาบาลเนี่ยก็คือจะมีทีมแพทย์เนาะแล้วก็มีทีมพยาบาลช่วยดูแลตลอด24ชั่วโมงค่ะ พอเรากลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยด้วยความตีคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลเนี่ยเปิดแนะนำละเอียดแล้วก็ค่อนข้างดีเนาะก็ทำให้เราดูแลน้องได้ใกล้เคียงตีโรงพยาบาลเจ้า
ตอนนี้น้องอายุกี่ขวบและมีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างครับ
3 ขวบค่ะ 4 เดือนเจ้า พัฒนาการของน้องเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปค่ะ แล้วก็สดใสดี มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะบ่ค่อยป่วยค่ะ ตอนนี้ความกังวลของแม่บ่มีค่ะ เพราะว่าได้ผ่านพ้นวิกฤตมาหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือให้น้องเจริญเติบโตไปตามวัยค่ะ
มองย้อนปิ๊กไปคุณแม่อยากฝากอะไรอย่างถึงตัวเก่าที่เผชิญกับเหตุการณ์ในตอนนั้นบ้างครับ
อยากจะบอกตัวเก่าในตอนนั้นว่ารู้สึกคิดถูกนะคะตีมาฝากต้องแล้วก็มาเกิดตีโรงพยาบาลนี่ค่ะ เพราะว่า คุณหมอแล้วก็พยาบาลเนาะเปิ่นให้คำแนะนำเป็นอย่างดี แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะสำหรับน้องเนาะที่เกิดก่อนกำหนดนะคะ ก็อยากจะให้เข้มแข็ง อยากจะให้มั่นใจเนาะในทีมแพทย์ของโรงพยาบาลว่าเปิ่นสามารถดูแลแล้วก็ รักษาลูกเขาได้ดีค่ะ ขอขอบคุณนะคะ คุณหมอตีดูแลน้องนาทีแล้วก็คุณแม่เป็นอย่างดีนะคะ ในระยะเวลา 3 เดือนกว่าๆเนาะตีอยู่โรงพยาบาลก็จะเห็นทางคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลเนี่ยดูแลน้องนาทีเป็นอย่างดี
จริงๆเราก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ชื่นใจ เห็นวิธีพูดเก่งฉลาด อืม
ไม่อะ
สร้างมันเป็นหมอ
อ๋อใช่เป็นหมอ
ถ้าเป็นหมอพี่ให้หมอตูนอุ้มหน่อย น่ารักมากลูก โอ้โห นี่พี่
เหมือนวันนั้นไหม1 กิโล ตอนนี้ 11 กว่าๆเนี่ยนาทีอยู่โรงพยาบาลอะไรตอนเนี้ย กรุงอะไรนะ
กรุงเทพเชียงใหม่
เย้ เก่งมาก
เชียง
Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.